สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาหาความรู้กันนะฮะ สิ่งที่เห็นตรงหน้านี้คือรุ่น CG 260กับ BC 2600 โคมัสึ C-Nox และเป็นเครื่อง CG ของจีนนะฮะ หลายคนเนี่ย เข้าใจผิดนะครับ อาจจะด้วยความยังไม่ได้ศึกษาเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อ BC ไปแล้วก็เข้าใจว่าเป็นของเก๊ อันเนี้ยผมลงทุนซื้อเก๊มาให้เลย เก๊ก็คือเครื่องจีนนั่นแหละนะครับ1,000 กว่าบาทตัวเนี้ยนะฮะส่วนโคมัสึซีน็อกอันนี้ made in Japan ทุกอย่างมันจะเหมือนกันหมด คล้ายๆแทบจะเหมือนกันเลยฮะคาบูก็เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้มันไม่มีมาคาบูก็เบอร์นี้เลยกองก็แบบนี้เลยนะฮะพี่ดูชุดสีก่อน เห็นไหมดูหมวก ดูหมวกนะดูชุดสีครอบสีนะ แต่ญี่ปุ่นมันจะดูหนาๆจีนจะบางๆนะฮะ ถังแทบจะเบอร์เดียวกันเลยนะฮะฝาสตาร์ทเห็นไหมเบอร์เดียวกันเห็นไหมแต่จีนเขาก็เสริมหล่อโดยการแบบ ใส่ขาตั้งอะไรอย่างเงี้ย เสื้อจะคล้ายๆกันเห็นไหมมีครีบด้านบนนะครับ นี่นะ ทีนี้ที่ลูกค้าซื้อไปบอกว่าหางมันเก๊เดี๋ยวผมพามาดูหางครับ มันคนละเบอร์เลย มันคนละเบอร์เลย เนี่ยหางจีนนะ หางจีนนะ มันจะ 26มิลลิเมตรส่วนหางญี่ปุ่นมันจะเป็น 24 มันจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันเห็นปะ นี่ดูใกล้ๆ เห็นไหมมันจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันเห็นไหม นะฮะ ต่อให้ใส่ใหญ่วัตถุดิบมันก็จะไม่เหมือนกันพี่ ตรงนี้ดูจากอลูมิเนียมตรงนี้ที่มันลอกนะมันจะเนียนๆขุ่นๆเห็นปะ อันนี้มันจะสากๆหน่อยเห็นไหม เนี่ยสากๆใสๆอาจจะใหม่นั่นแหละ แต่ว่านี่มันจะเนียนๆเรียบๆนะผมเคยเทียบให้ดูแล้วว่า วัตถุดิบของหางญี่ปุ่นกับ จีนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเว้ยต่อให้เป็นคาบูมิคุนิที่มันก๊อปปี้ก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ คือเขาอ่ะถอดแบบมาจากตัวนี้ แล้วก็ไปทำตัวนี้นะครับ อันนี้พอพี่ได้อย่างนี้ไปปุ๊บ พี่ก็เข้าใจว่าเครื่องเก๊ผมก็ยืนยันว่ามันไม่ได้เก๊เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะญี่ปุ่นมันซื้อมาหัวหางมันตรงรุ่น เว้นเสียแต่ มีอาจจะ 3% 5%ที่ หางมันดันบุกดันงอพอดี สมมตินะมันทับกันมาเป็นกองกองใช่ไหมพี่น้อง มันทับกันมาอย่างนี้นะไอ้นี่มันดันบุกงอพอดี เราก็พิจารณาแล้วว่า กระบอกมันเปลี่ยนบูทไม่ได้เนี่ยเราจะเปลี่ยนกระบอกให้ใหม่ แต่มันก็ยังเป็นญี่ปุ่นให้ เพราะมันเป็น 24 มิล มันจะสวมกับตรงนี้ได้คือ 24 มิลนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น 26 มิล การที่จะเก๊หางได้คือต้องยกหาง 26 เนี่ยมาชนตรงนี้อย่างเดียวนะครับ คือสีมันก็ไม่เหมือนกันน่ะ ความเนียนตา คือใครเล่นญี่ปุ่นก็รู้ตื่นมาเนี่ย มันจะเห็นเลยมันไม่เหมือนกัน ความเนียนตามันก็จะต่างกันเห็นปะ เนี่ยมันจะงงเนียนๆน่ะนวลๆน่ะนะฮะ อันนี้ เทียบให้เห็น เทียบให้เห็นว่า เก๊แท้มันดูไม่ยากเลยมันดูด้วยตาเปล่าเลยครับไม่ต้องเป็นเซียนก็ได้ มันดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะครับผมเคยเล่าให้ฟังว่า จีนเนี่ยชุดสีมันจะบางๆเห็นไหมมันจะยวบๆเนี่ยญี่ปุ่นมันจะแข็งเห็นไหม เนี่ยแล้วญี่ปุ่นจะไม่มีสติกเกอร์แบบนี้ร้อนแล้วอย่าไปจับนะเนี่ยจะไม่มีนะครับจำไว้เลยครับพี่ญี่ปุ่นจะไม่มีสติกเกอร์นี่โอเคเขาอาจจะลอกออกก็ได้นะครับแต่คำเตือนเหล่านี้จะไม่มี นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นสติกเกอร์สีฟ้า รถรักโลกอะไรนั่นนะครับนี่นะฮะผมว่าแบบนี้น่าจะชัดแล้วนะน่าจะชัดนะฮะเนี่ยเขาถอดแบบมาหมายความว่ารุ่นเนี้ย อะไหล่มันเบิกจีนใส่ได้ รุ่นเนี้ยซื้ออะไหล่จีนมาใส่ได้ที่เวลาผมเล่าให้ฟังว่า BC อ่ะเป็นรุ่นที่ทางจีนเขาก๊อปปี้ไปแล้วเบิกอะไหล่ใส่ได้ทดแทนกันได้เป็นอะไหล่ทดแทนหลังการขายอ่ะ มันอาจจะไม่แท้แต่ว่ามันมีให้นะครับ มันง่ายกว่ารุ่นอื่นๆที่จีนไม่ได้ก๊อป นะครับแต่การที่ว่า มันไม่แท้ครับมันเป็นหางจีนครับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ดู มันไม่เหมือนกันเว้ยมันคนละเบอร์ เวลาเราอธิบายพี่อาจจะไม่เข้าใจผมลงทุนซื้อจีนมาให้ดูเลยมันจะได้ชัดนะครับบางทีเราศึกษาก่อน สะสมก่อนเล่นไม่งั้นนี่พี่อาจจะตกเป็นเหยื่อหรือ โดนเขาหลอกได้ว่าเอ้ยพี่เครื่องแท้นะโดนจีนมานะครับ เครื่องแท้ราคา1,000 กว่าบาทไม่มีบนโลกใบนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับต่อให้เป็นมือสองก็ยังยากเลยนะครับ ยังยากเลยเพราะว่ามือหนึ่งมันแพงมากเลยแล้วก็มือสองก็เล่นกัน3 3 5 3,000 5 3,000 4,000 2,000 กว่าบาท 2,000 ไปปลายอย่างเงี้ยได้แต่1,000 กว่าบาทไม่มีนะครับเพราะว่าต้นทุนบอกตรงต้นทุนมาจะ 2,000 แล้ว ต้นทุนซื้อมือสองเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพเลยพี่ดูดิ เนี่ยอันนี้ผมซื้อมา 1,700 นะฮะ ผมต้องมาเติมอะไรบ้างอะพี่ลองคิดดูคาบูใส่กองใส่สายน้ำมันเติมแฮนด์ล้าง ใส่ของแถม ซึ่งมันก็ 3,000 กว่าอยู่แล้วนะฮะเป็นเรื่องปกติของเขาเพราะเราเติมอะไรเข้าไป นะฮะ น่าจะเข้าใจนะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับ FC ใหม่นะครับที่ยังแยกเก๊แยกแท้ไม่ได้มันต่างกันมากเลยพี่ดูดิ ราคาก่อนพี่ดูราคาก่อนราคามันจะฟ้อง 1 2คือวัตถุดิบมันจะต่างกันนะครับขนาดก็จะคนละเบอร์นะครับไม่เหมือนกันโอเคนะขนาดหางอะไรเงี้ยมันจะคนละเบอร์หัวเกียร์ก็คนละเบอร์เห็นไหม นะครับหัวเกียร์จีนเขาจะใหญ่ ใหญ่แต่สลัก Japan ด้วยเป็นไงล่ะ นี่สลัก Japan ด้วยแต่หัวจะใหญ่ญี่ปุ่นมันจะเล็กๆเนียนๆเนียนๆนะดูเนื้องานเข้าไว้นะครับ ดูเนื้องานเข้าไว้มันจะมี Made in Japan ไม่มี Made in Japan ช่างมันนะครับมันจะไม่เหมือนกันเลยพี่น้องมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับจริงๆเครื่องพวกนี้เวลาพลิกตะแคงเนี่ยมันจะมีนี่เห็นไหม G26L อย่างเงี้ยมันจะมีบอกหลายๆรุ่นบางตัวก็หลุดบางตัวก็บอกแต่ ดู บ่อยๆ ดูบ่อยๆ นะครับ พวกอลูมิเนียมหรือวัตถุดิบมันจะเนียนตากว่ากัน นี่ขนาดมันเก่าแล้วนี่ ยังไม่ได้ล้างนะนี่ นะฮะ โอเคเนาะ โอเคนะฮะ จะได้สบายใจนะครับ สวัสดีครับ